ครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ก็ในส่วนของตลาดล้านเมือง นะครับ ทาง ขออนุญาตเอ่ยชื่อประธานกรรมการบริหาร
ค่ะ
คือท่านนภินทรและท่านวีดาศรีสันพาง
ค่ะ
นะครับ ได้มองเห็นว่าในจังหวัดเชียงรายนี้เนี่ย ยังไม่มีตลาดกลางที่สมบูรณ์แบบ
ค่ะ
นะครับ ก็เลยตัดสินใจมาซื้อที่ที่นี่ประมาณสักร้อยเจ็ดสิบไร่
ค่ะ
นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณสักสองปีเศษ
ค่ะ
นะครับ ก็จัดให้มีตลาดทั้งผักทั้งผลไม้แล้วก็ตลาดสด นะครับ รวมถึงตลาดนัดเย็นด้วย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ถามว่าสินค้าเนี่ยที่อยู่ทั้งผักทั้งผลไม้ แล้วก็ ตลาดสดเนี่ยไปที่ไหน
ค่ะ
แล้วคนที่ไหนมาซื้อ
ค่ะ
นะครับ ส่วนใหญ่แล้วนี่ก็จะภาคเหนือตอนบนทั้งหมด
ค่ะ
เข้ามาซื้อสินค้าที่นี่ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของตลาดสดนั้น นะครับ ก็เป็นพี่น้องชาวเชียงรายใกล้เคียง
ค่ะ
นะครับ แล้วเรามีตลาดนัดเย็นด้วย
ค่ะ
นะครับ ถ้าถามว่าจำนวนล็อกแล้วเนี่ยก็เกือบประมาณเกือบ สองพัน ล็อก
เป็นยังไงบ้างคะคุณประดิษฐ์ขาสองพันล็อกนี่
รวม ทั้งผักทั้งผลไม้
ค่ะ
แล้วก็ทั้งตลาดสดทั้งตลาดนัดเย็นด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ตอนนี้ปรากฏว่าได้รับความร่วมมือจากพี่น้องชาวเชียงราย
ค่ะ
และก็จังหวัดอื่นด้วยนะครับ ที่มาเปิด โดยเฉพาะอาคารค้าปลีก
ค่ะ
ทางท่านนภินทรท่านวีดาศรีสันพางก็ขยายอาคารค้าปลีกออกไปอีก
ค่ะ
ก็อาคารค้าปลีกก็ตกประมาณ สี่ร้อย กว่าล็อกละ
อ๋อสี่ร้อยกว่าล็อกแต่ว่าได้ข่าวว่าเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหมคะคุณประดิษฐ์คะ
นะครับ ถามว่าเต็มไหมเต็มตั้งแต่ยังไม่ก่อสร้างนะ
อ๋อ จองคือพอเปิดจองปุ๊บเต็มปั๊บเลยใช่ไหมคะ
เต็มปั๊บทันทีทั้งผักทั้งผลไม้
ผลตอบรับดีมาก
ครับจองตั้งแต่ในส่วนของยังเป็นแปลนอยู่เลย
ค่ะ
ในส่วนของทั้งผักทั้งผลไม้นะ
ค่ะ
จองล้นเหลือเลยนะครับ
ค่ะ
ปรากฏล็อกไม่พอให้
ไม่พอด้วย
ถามว่านอกตลาดทั้งตลาดสดทั้งผักทั้งผลไม้ทั้งตลาดนัดเย็น คุณนภินทรคุณวีดาศรีสันพาง
ค่ะ
นะครับ ท่านก็สร้างอาคารพาณิชย์ขึ้น
ค่ะ
เกือบสามร้อยห้อง
อ๋อสามร้อยกว่าห้องถือว่าเยอะนะฮะ
สามชั้นสามชั้นเต็มนะครับไม่
สามชั้นเต็มด้วย
ไม่ไม่มีชั้นลอยนะครับ
ไม่มีเออครึ่งครึ่งกลางๆเต็มหมดทั้งสามชั้น
แล้วไม่ถาม ไม่ถามแล้วว่าขายยังไง
ขายยังไงคะแพงไหมครับคุณประดิษฐ์คะ
อ๋อ ถามว่าราคาก็ประมาณสามล้านต้นๆนะ
คุณพระคุณเจ้า ราคาเท่ากรุงเทพมหานครเลยค่ะ
แล้วเกือบสามร้อยห้องนี่ไม่ใช่ขายเหลือนะครับ
หมดหมดเกลี้ยง
ถามว่าหมดไหมตอนนี้คนมาซื้อยังไม่มีจะขายเลย
ค่ะ อ๋อซักเพิ่มไหมคะคุณประดิษฐ์คะมีเพิ่มไหมคะ
นะครับ ก็ต้องถามท่านนภินทร
ค่ะ
นะครับว่าจะซื้อที่เพิ่มไหมนะครับเพราะมีคนบอกขายที่ข้างหลังอีกประมาณสองร้อยไร่
<laughs> ค่ะ เราก็จัดเลยไหมคะคุณประดิษฐ์คะ
นะครับ ครับทีนี้ถามว่าการบริหารตลาดตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
สถานการณ์โควิดขณะนี้ท่านก็ทราบอยู่เป็นข่าวทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมประสานทางสาธารณสุขจังหวัด
ค่ะ
นะครับในเรื่องของการตรวจป้องกันโควิด สิบเก้า
อ่า
นะครับเข้ามา
ค่ะ
ตรวจรับรองอาคารตลาดสดทั้งผักทั้งผลไม้
ค่ะ
ผลปรากฏว่า
เป็นอย่างไรบ้างคะ
ปลอดภัยทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์
ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ปรบมือค่ะ
นะครับปลอ ไทยทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์
เห็นไหมคะว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นพื้นที่สีเขียว
ครับแล้วในส่วนแต่ละสัปดาห์
ค่ะ
จันทร์จันทร์พุธศุกร์
ค่ะ
เราพ่นน้ำยาโควิดทุกอาคาร
คือเรียกว่ามาตรการเข้มแข็งเข้มครัดเลย
ป้องกันป้องกันโควิดเข้มแข็งหมดเลย
ไม่ต้องกลัวเลยนะเข้ามาที่นี่
แล้วก็หน้าป้ายตลาดท่านจะเห็นว่า
ค่ะ
เราจะขายสินค้าให้กับผู้ซื้อที่ผู้ซื้อผู้ขายที่สวมหน้ากากอนามัยเท่านั้น
อ๋อ เป็นมาตรการที่เข้มข้นเลย
เป็นมาตรการที่เข้มข้นปากทางเข้ามาปั๊บเจอด่านตรวจก่อนหนึ่งด่านนะครับคนตรวจประมาณสี่คนใช้ที่ตรวจวัดอุณหภูมิเรียบร้อยเข้าไปตลาดสดเจออีกสามประตู
ค่ะ ฮะ ค่ะ โอ้โห
นะครับสามด่านตรวจโควิดทั้งเจลแอลกอฮอล์เรียบร้อย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นไว้ว่า ในส่วนของตลาดกลางผักและผลไม้จังหวัดเชียงราย
ค่ะ
หรือว่าตลาดล้านเมืองนั้น
ค่ะ
ท่านนภินทรท่านวีนาศรีสันพางเนี่ยท่านจะพยายามให้เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ
ค่ะ
นะครับจาก จะเป็นผักและผลไม้ จำหน่ายทั่วภาคเหนือมาซื้อที่นี่ทั้งหมด
โอ้โห ทั่วภาคเหนือมาที่นี่เลย
ครับแต่ก่อนนี้แม่ค้าจากที่เนี่ยแม่ค้าจากตลาดเชียงรายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ต้องไปซื้อของที่ตลาดไทย
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นมาขายที่นี่แต่ปัจจุบันซื้อที่นี่เพราะท่านนภินทรบอกว่าจะให้รถตู้ที่ลากมาจากประเทศจีนเข้ามาที่นี่ตู้คอนเทนเนอร์
อ๋อ โอ้โห
นะครับลืมพูดไปนิดหนึ่งมีผักมีผลไม้มีตลาดสด
ค่ะ ค่ะ
ลานตลาดเย็น
ค่ะ
ยังมีห้องเย็นที่รับฝากสินค้าได้เป็นพันตัน
โอ้โหครบวงจรจริงๆค่ะ
นะครับ ครบวงจรถามว่าที่จอดรถมีไหม
ค่ะ
คุณนภินทรซื้อที่จอดรถอีกข้างหลังจอดได้อีกสี่ห้าร้อยคัน
เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องที่จอดรถเพราะบางทีไปตลาดปุ๊บเอ๊ะ
นะครับ รอบๆนี้เป็นที่จอดรถหมด
สบาย
สบายมากเป็นพันๆคันนะเข้ามาซื้อของได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรามีการตรวจสอบคุณภาพสินค้า
ค่ะ
ตรวจน้ำหนัก
ค่ะ
นะครับว่าน้ำหนักครบไหมสินค้ามีปลอมปนไหมยัดไส้ไหมอะไรต่างๆมาตรฐานหมด
มาตรฐานไหม ค่ะ
แล้วก็ได้รับการสนับสนุนหรือว่าส่งเสริมจากกรมการค้าภายใน
ค่ะ
ให้เป็นตลาดกลางผักและผลไม้ ของกระทรวงพาณิชย์ได้รับเรียบร้อยแล้ว
ครบใหญ่เลย
เปิดได้ปีเดียวได้รับเลย
ค่ะ
นะครับแล้วนอกจากนั้นนโยบายคุณนภินทรเนี่ยแหละคุณนภินทรนี่มีตามตลาด
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
ตลาดศรีเมืองราชบุรีท่านก็รู้สองร้อยห้าสิบไร่
ค่ะ
ฟิตวิลเลจบ้านโป่งอีก
ค่ะ
นะครับอีกหนึ่งร้อยยี่สิบไร่
ค่ะ
ที่นี่อีกเกือบสองร้อยไร่
โอ้ my gosh
นะครับท่านก็สนับสนุนให้มีฝ่ายพัฒนาการผลิตขึ้นมา
ค่ะ
นะครับมีการตรวจสอบผักและผลไม้อาหารทะเล
ค่ะ
ทั้งหมดเรามีห้องแลบ
ค่ะท่าน
ท่านประธานลงทุนเยอะมาก
ค่ะ
ส่งเจ้าหน้าที่ไปอบรมที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ค่ะ
นะครับเข้ามาดำเนินการตรวจสอบทุกวัน
ค่ะ
นะครับผลปรากฏว่า ปลอดภัยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
นะครับ อาจจะมีบ้างที่ไม่ปลอดภัย
ค่ะ
รายสองราย
เท่านั้น
ผมก็ประสานเกษตรจังหวัดประสานสาธารณสุขจังหวัดให้ลงไปที่แปลง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เพื่อไปแก้ปัญหาเบื้องต้น
ค่ะ
ถ้าให้ผมพูดเรื่องตลาดนี้สองชั่วโมงไม่จบ
ก็ไม่จบ
นะฮะเพราะฉะนั้น
เพราะว่าท่านรู้จริงรู้ลึกจริงๆตอนบีบสคริปต์ท่านบอกว่าท่านไม่ค่อยกล้าพูด
ครับคราวนี้ก็ ครับ ปกติพูดไม่ให้เก่ง
โอ้โห
แต่วันนี้นักข่าวเชียงรายมาเยอะมาก
เยอะเราก็เป็นน้ำไหลไฟดับหน่อยอะไรหน่อย
ก็เลยก็พูดไปนะครับ
นะคะท่านค่ะ
ทีนี้ในส่วนของ ล้านเมืองวิลเลจ
ค่ะ
นะครับ ผู้ที่ชำนาญการก็คือนั่งอยู่ข้างๆผมนี้กับขวาผมนี้รอทั้งคู่นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวท่านคงให้สัมภาษณ์หรือว่าสัมภาษณ์สองท่านนี้ต่อไปขอบพระคุณครับ
ใช่ค่ะ กราบขอบพระคุณคุณประดิษฐ์มากขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ